ชีวิตที่ผ่านมาคือครู ชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส ชาโรสมาสเตอร์ธนนันท์นาทองลายผู้หญิงที่มีความฝันสวัสดีค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ ATOMY Thailand นะคะที่ได้มอบโอกาสขออนุญาตเรียกแทนตัวเองว่าพี่นันนะคะในฐานะที่อยู่ใน Atomy มาครบ 6 ปีละ ขอขอบคุณ Atomy ที่ให้โอกาสในการได้ใช้เวทีอันทรงเกียรตินี้ในการแบ่งปันเรื่องราวในการทำงานใน Atomy หลายๆท่านเข้ามาครั้งแรกนะคะ ครั้งหนึ่งเมื่อ 6 ปีที่แล้วพี่นันก็เคยมานั่งอยู่ในห้องแห่งนี้ค่ะ และเหลือเชื่อการเข้าสัมมนาครั้งนั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่นันมาตลอดกาลอย่างยิ่งใหญ่เลย หลายท่านอาจจะโดนหลอกมาหรือโดนบังคับมานะคะแต่ขอให้ท่านรู้ไว้ว่าวันนี้เปิดใจให้กว้างๆทำใจให้สบาย ที่อะโทมี่ปลอดภัยค่ะ ขอให้ท่านเปิดใจรับอนุญาตให้ตัวเองได้ฟังทุกเรื่องราวหลังจากนี้เพื่อนำสิ่งที่ดีๆไปใช้ในชีวิตของท่านนะคะพร้อมหรือยังคะ ค่ะ พี่นันเองเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ เป็นเด็กต่างจังหวัดที่อยู่ในภาคอีสานค่ะมีฐานะ ยากจนเป็นลูกชาวนาค่ะ ซึ่งในอดีตเนี่ยไม่ได้มี เขาเรียกว่าความพร้อมใดๆไม่มีโอกาสใดๆในชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าการศึกษาอาหารทุกอย่างเราเสียเปรียบหมดเลย ดังนั้นโอกาสเดียวของเด็กต่างจังหวัดที่ยากจนคือตั้งใจเรียนค่ะ โอกาสในการตั้งใจเรียนคือการเปลี่ยนแปลงชีวิต และ บุญมาวาสนาส่งค่ะ สวรรค์มีตาฟ้ามีใจ จักรวาลส่งให้ทำให้สามารถได้เข้ามาเรียนใน ฐานะของนักศึกษาทุนโครงการช้างเผือกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาสถิติค่ะ จบภายใน3ปีครึ่งเกรดเฉลี่ย 3.09 ค่ะ หลังจากจบ ทำงานทันทีเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ยากจน เราคือตัวแทนของครอบครัวค่ะที่มาสร้างฐานะในมหานครแห่งนี้ ดังนั้นทำงานประจำอยู่ ปีครึ่งค่ะ เงินเดือนตอนนั้น 5,500 บาทได้ข้อสรุปว่านะคะ ไม่พอรับประทานค่ะ และไม่พอที่จะสร้างฝันที่เยอะแยะไปหมดดิฉันเป็นคนมีความฝันอย่างที่บอกดังนั้นหาโอกาสให้ตัวเองทันทีโดยการ เข้าสู่ถนนนักขายค่ะก็คือการเป็นตัวแทนประกันชีวิตของบริษัท AIA นะคะ ในตอนนั้นทุกคนคัดค้านต่อต้านแล้วก็ถูก ตำหนิติเตียนทุกอย่างเลยว่าเธอถูกล้างสมองไปแล้ว ทุกครั้งที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีๆจะมีคนคัดค้านเสมอ แต่ เมื่อความต้องการมันเด่นชัด หัวใจมันเรียกร้องเราตามเสียงหัวใจของตัวเองค่ะและ พี่นันก็สามารถประสบความสำเร็จในฐานะของการเป็นตัวแทนมืออาชีพนะคะได้รับรางวัลมากมายนะคะแล้วก็อยู่ในธุรกิจนี้มา36ปี แล้วอะไรคือจุดพลิกผันในการที่จะเข้าสู่อะโทมี่คะชีวิตน่าจะลงตัวแล้วเนาะอยู่ใน comfort zone แล้วเนาะ แต่ สายลมแห่งโชคชะตาได้พัดพาพี่นันไปพบกับอะโทมี่ในค่ำคืนวันหนึ่งก็คือคืนวันที่9ธันวาคมปี 2017 ค่ะ ตอนนั้น 2 ทุ่มกว่าแล้วไปดูแลลูกค้าท่านหนึ่งซึ่งเป็นลูกค้าประกัน จบภารกิจตัวแทนลูกค้าถามเบาๆว่าพี่รู้จักอะโทมี่ไหมคะ ง่ายไหมคะ เราก็คิดทันทีน้องคงอยากขายอะไรเราเราก็เปิดโอกาสน้องทันทีไม่รู้จักค่ะมันคืออะไรเหรอคะชงให้เลยนะคะ แล้วน้องก็ทำสปาหน้าให้เราแล้วเขาก็พูดอะไรเยอะแยะไปหมดแต่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงพี่นันรู้สึกว่าว้าวกับหน้าตัวเองค่ะ จากคนที่หน้าปลวกมันกลายเป็นหน้าเปลี่ยนค่ะ คืนนั้นนะคะ ขอซื้อ Evening Care 4 Set 1 ชุดซื้อยาสีฟันซื้อแปรงสีฟันแล้วน้องก็ มาร์กหน้าขาวๆให้เรากลับบ้านค่ะส่งเราขึ้นรถ จากสายไหมมาถึงสีลมหน้าแห้งพอดีค่ะ แวะตลาดนัดข้างบ้านดีไหมคะซื้อของสดไปให้ลูกตอน 4 ทุ่ม แม่ค้าดันปากคันค่ะพี่ไปทำอะไรมาหรอคะพี่ไปทำสปาหน้ามาหรอคะเขาเห็นขอบๆมันนะคะอ๋อใช่ค่ะหลังจากนั้นองค์ลงเลยค่ะ ความรู้ที่น้องให้มาเมื่อกี้มันออกจากปากเราไปโดยอัตโนมัติเพราะมันประทับใจในสินค้า และพี่นันก็ได้ลูกค้าท่านแรกที่ตลาดนัดแห่งนั้นค่ะ ผ่านมาแค่ ไม่ถึง2 ชั่วโมงธุรกิจเกิดแล้วค่ะ เขาขอซื้อ Evening Care 4 Set 1 ชุดแล้วเขาก็บอกว่าว้าวยาสีฟันมี Propolis ด้วยเหรอ ไอ้ยารู้จักมากกว่าเราอีกเรายังไม่รู้เลย Propolis คืออะไรเพราะว่าน้องเขาทำธุรกิจขายตรงยี่ห้อหนึ่งที่ใช้ Propolis เป็นอาหารเสริมค่ะ คืนนั้นพี่นันกลับบ้านนอนไม่หลับค่ะ ธุรกิจอะไรทำไมมันง่ายอย่างนี้ทำไมมันไปเร็วอย่างนี้คืนนั้นก็เลยเข้าไป search หาข้อมูลแล้วก็ท่านจตุรงค์เกิดรัตน์บรรยายเรื่องอะโทมี่ พี่นันรู้จักคำว่า Imperial Master ตอนตี 4ค่ะ จากวันนั้นนะคะตื่นเต้นมากค่ะ Evening Care 4 Set ชุดนั้น ออกทำงานอย่างบ้าคลั่งเลยค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยสปอนเซอร์ดิฉันมีท้าทายค่ะตั้งแต่วันที่1ถึง15ธันวาใครมาร์กหน้าได้เยอะที่สุดพาคนเข้าศูนย์ได้เยอะที่สุดได้ Absolute Cell Active Skin Care 4 วันสุดท้ายนะคะพี่นันรู้จักอะโทมี่วันที่9นะคะตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่15แซงโค้งชนะเลิศเลยค่ะ เพราะว่ามันประทับใจมากค่ะไปไหนมันก็ว้าวใครทำก็ว้าวใครทำก็ว้าว ดังนั้นก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นค่ะ เกิดภาพที่ไปมาร์กหน้าคนแล้วก็ได้ออเดอร์มาแล้วก็ได้เข้าศูนย์การเรียนรู้ครั้งแรกในวันที่20ก็คือมาพร้อมกับ PV 700,000 PV ในวันนั้นเลยค่ะสปอนเซอร์เรียกว่าคุณนาย 700,000 PV ค่ะ และพี่นันเองก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากเฮโมฮิมแค่1ซอง ในช่วงที่สร้างฐานะเนี่ย หลับในทั้งวันเลยนะคะ ตับน่าจะพังหน้าดำค่ะแล้วก็ง่วงนอนหลับทั้งวันนอน14ชั่วโมงก็ไม่เต็มอิ่ม พอทานเฮโมฮิม1ซองมันทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งที่ สลึมสลือทั้งวันน่ะมันเหมือนกับเปิดโลกพรึบไปเลยค่ะ เลยตกใจว่าเฮโมฮิมเขาเอาอะไรใส่มาเราจะตายไหมถ้าเรากินต่ออยากกินค่ะก็เลยบอกน้องว่าพาพี่เข้าศูนย์หน่อยพาพี่เข้าไปดูหน่อยมันคืออะไรและได้รู้ว่าเฮโมฮิมซองนี้ถูกวิจัยและพัฒนามาจากสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูของประเทศเกาหลีใต้ แยกสารพิษออกหมดพี่ทานได้ค่ะพี่ปลอดภัยถ้าเฮโมฮิมซองนี้จะสามารถช่วยลูกค้าเราได้มันคือความคิดมันคือโอกาส มันเปิดในสมองค่ะดังนั้นกระเช้าผลไม้กระเช้าเยี่ยมไข้กระเช้าปีใหม่ในปีนั้นก็เลยเป็นกระเช้าที่จัดสินค้าที่เป็นอะโทมี่ค่ะ และลูกค้าทั้งหลายก็กลับมาเป็น partner เรา เกิดอะไรขึ้นคะ พี่นันเองก็เอาอะโทมี่มาใช้ในชีวิตค่ะไปไหนก็มาร์กหน้าคนอย่างเมามันเลยค่ะงานกระบวชงานกฐินผ้าป่าทุกอย่างมันทำให้เรามีความสุขมากเลยค่ะ นะคะ ไปไหนสินค้าเราโดนหน้าเหมือนโดนหน้าจังงังอะค่ะคือแบบโดนป้ายยาแบบโอ้โหแบบหลงไหลนะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราพาคนเข้าศูนย์พาคนเข้าไปเรียนรู้ทุกวันนะคะเข้าศูนย์ไปแล้วสปอนเซอร์ก็เล่านู่นนี่ให้ฟังนะคะเราก็ประหยัดเวลาค่ะเราต้องไปอยู่แล้วเอาคนขึ้นรถไปด้วยนะคะ มันมาถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะ ก็คือการตัดสินใจท้าทายขึ้นตำแหน่ง New Sales Master ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พี่นันได้ไปงาน Success Academy ที่ จัดที่กรุงเทพค่ะมี leader ท่านหนึ่งที่มาจากเกาหลี ท่านอยู่ในตำแหน่ง Crown Rose Master แล้วท่านก็ มีรายได้เป็นแบบ Auto Sales Master เดือนละ 130,000 บาท แต่ในปีนั้นท่านป่วย ผ่าตัดหัวใจ 6 ครั้ง 1 ปีไม่ได้ออกมาจากโรงพยาบาลเลย แต่หลังจากนั้น 1 ปีท่านมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเป็นเดือนละ 300,000 บาท มันเกิดคำว่า passive income ขึ้นมา ก็เลยตัดสินใจ challenge ตำแหน่ง New Sales Master ในเดือนเมษายนวันที่1ถึง15 ค่ะ และหลังจากนั้นก็คือพาคนเข้าระบบนะคะ พาคนเข้างาน Success Academy แล้วก็ท้าทายตำแหน่ง Diamond Master ในเดือนกรกฎาคม แต่จุดเปลี่ยนชีวิตครั้งสำคัญ คือตอนที่ไปงาน Success Academy ที่เกาหลีค่ะ วันนั้นได้ไปเจอท่าน Imperial ที่คนที่ 6 ของโลกค่ะ ขึ้นรับตำแหน่ง Imperial แล้วบริจาคเงิน 30 ล้านบนเวที มันเกิดอะไรขึ้นคะอะโทมี่คือของจริงค่ะ แต่เราอ่ะยังเป็นของเก๊อยู่เลย ดังนั้นกลับมาค่ะ ได้การรับการ coaching จากท่าน Imperial คนที่สองของโลกซึ่งท่านเก่งมาก กลับมาตั้งแต่เดือนกรกฎาจนกระทั่งเดือนธันวาตัดสินใจสำเร็จกับอะโทมี่100%เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่เล่นเราก็จะได้เล่นๆค่ะอะโทมี่ก็ของจริงเป็นธุรกิจพันล้านเราไปเห็นมาแล้ว และการเดินทางทั่วประเทศก็เกิดขึ้นค่ะ partner อยู่ไหนเราไปที่นั่นค่ะ และในที่สุดก็เหวี่ยงทำให้เราสามารถขึ้น New Shadow Master ได้ในวันที่ 31 เดือนธันวาคมปี 2019 ค่ะ เดชะบุญที่ไปเกาหลีมา เพราะหลังจากนั้นมันเกิดอะไรคะ มันเกิดโควิดค่ะ เปิดศูนย์การเรียนรู้เสร็จแล้ว แล้วโควิดเข้ามาเขย่าโลกค่ะ ทุกคนถูกอยู่ใน safe zone หมดเลย แต่ธุรกิจอะโทมี่ไม่ drop เลยค่ะ รายได้ไม่ลดเลยค่ะ และสามารถเหวี่ยงค่ะเหวี่ยงให้พี่นันเข้าสู่การเป็น Auto Sales Master Club ได้ในวันที่ 15 ตุลาคมปี 2021 ในช่วงโควิดเลยค่ะ มันบอกอะไรคะ มันบอกว่าอะโทมี่คือของจริงค่ะ ท่านไม่ต้องลังเลสงสัย แม้ในยามโควิดเนี่ยเรายังสามารถเติบโตได้ในธุรกิจอะโทมี่ ดังนั้นอะโทมี่ที่พี่นันรู้จักคือธุรกิจที่แก้ปัญหาและตอบโจทย์ในชีวิตอย่างแท้จริงนะคะ จากคนที่หน้าปลวกนะหน้าก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ การที่มีผิวพรรณที่ดีมันสะท้อนถึงสุขภาพที่ดีข้างในนะคะ อายุน่าจะประมาณ 40 ต้นๆนะคะ รูปสุดท้ายถูกไหมคะผมดำขึ้นไม่ต้องทำสีผมนะคะ แล้วก็คุณแม่ค่ะ ตอนที่อายุ 79 ปี มีสารพัดโรคค่ะ หัวใจเต้นอ่อนวูบ แล้วก็หน้ามืดบ้านหมุนทุกอย่าง ตอนนี้คุณแม่อายุ 85 แล้วค่ะ ผ่านมา 6 ปีไม่เคยเข้าโรงพยาบาลอีกเลย ด้วยสินค้าอะโทมี่ค่ะ และล่าสุดคุณแม่สามีค่ะ เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2566 เป็นโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ต้องเข้า ICU ถึง 7 วัน พอคุณแม่ออกจากห้อง ICU เสร็จ สิ่งแรกที่เราให้ทานคือเฮโมฮิมค่ะ แล้วก็สินค้าสุขภาพอื่นๆทำให้คุณแม่สามารถลุกขึ้น ช่วยเหลือตัวเองได้ภายในไม่เกิน2 เดือนและตอนนี้ท่านกลับมา 100% ค่ะ และก็ธุรกิจอะโทมี่จึงนำไปสู่การแบ่งปันพี่นันเกิดในธุรกิจอะโทมี่ได้จากการได้รับการแบ่งปันเฮโมฮิมแค่1 ซอง ดังนั้นเรารู้ว่าเฮโมฮิมมันดีเหลือเกิน สิ่งที่เราให้คือเราหยิบยื่นค่ะเราแบ่งปันเฮโมฮิมให้ทุกคนเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือครอบครัวหลายสิบครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ ท้ายสุด สำหรับพี่นันนะคะ อะโทมี่คือมรดกที่เราสามารถที่จะส่งต่อรายได้ให้กับทายาท เดือนละ3 ล้านบาท ได้ถึง3รุ่น ธุรกิจระดับพันล้านมีงานไหนในโลกนี้ที่เราทำแค่ 5-10 ปีแต่สามารถส่งต่อความมั่งคั่งให้กับครอบครัวเราได้ถึง3 generation เป็นเวลา100 ปี ดังนั้นแล้วพี่นันจึง ทำงานในอะโทมี่ด้วยความรู้สึกขอบคุณค่ะ ด้วยหัวใจที่ขอบคุณว่าสินค้าอะโทมี่ดีเหลือเกินเขาช่วยเราในยามวิกฤตและช่วยให้ครอบครัวของเรา สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตต่างๆได้คนในครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เงินทองนะคะถ้าคนในครอบครัวเราไปอยู่ในรูปยังไงก็กลับมาไม่ได้ เงินยังหาใหม่ได้ดังนั้นการรักษาคนในครอบครัวของเราไว้คือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดการทำอะโทมี่ในตอนนี้ของพี่นันคือทำเพื่อคนที่พี่นันรัก พี่นันกำลังสร้างตำนานกำลังเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของครอบครัว ให้ลูกหลานมีอยู่มีกินไปอีก3ชั่วอายุคนก็คือการมีรายได้เดือนละ3 ล้านบาทเพื่อคนที่เรารักค่ะ ถ้าท่านมีภาพที่ชัดเจนในอะโทมี่ว่าอะโทมี่คือธุรกิจที่สามารถที่จะส่งต่อ3 ล้านให้ทายาทได้ ฝันนั้นจะเป็นจริงถ้าท่านมีฝันนั้นที่ชัดเจนตั้งจิตไว้ให้มั่นนะคะ แล้วในที่สุดกายเราจะไปอยู่ตรงจุดนั้นค่ะโลกนี้คือโลกแบบนี้ค่ะโลกแห่งกฎแรงดึงดูดค่ะ ทุกท่านคะท้ายที่สุดพี่นันขอขอบคุณ Atomy Thailand ที่ สนับสนุนเรามาตลอดขอบคุณครอบครัวขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณสปอนเซอร์ที่เป็นเส้นทางของความโชคดีขอบคุณ partner ที่เป็นลมใต้ปีกนะคะ ทุกท่านคะ มันไม่ผิดถ้าเราจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แต่มันจะผิด ถ้าท่านตายจากโลกนี้ไป พร้อมกับความจน เพราะในวันนี้ท่านได้รู้จักอะโทมี่แล้วค่ะ อะโทมี่คือเครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนธรรมดาให้เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยได้ พี่นันขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังสู้ใน time zone ของตัวเองนะคะ เราพบกันที่ความสำเร็จในระดับ Imperial Master ที่มีรายได้เดือนละ3 ล้านบาททุกคนสวัสดีค่ะ